คุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะเราจะพูดคุยกันนะครับในประเด็นที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในวงการพลังงานของไทยและทั่วโลกฮะนั่นก็คือเรื่องราวของพลังงานไฮโดรเจนนะครับซึ่งหลายประเทศมองว่าไฮโดรเจนคือหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจสีเขียวและอาจเป็นคำตอบของความมั่นคงทางพลังงานในอนาคตอีกด้วยครับ
คุณผู้ชมคะและในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญท่านสำคัญค่ะที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในเรื่องนี้ขอต้อนรับคุณสากลภูลศิริกุลรองประธานคณะกรรมาธิการการพลังงานวุฒิสภาและประธานอนุกรรมาธิการพลังงานไฮโดรเจนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณมิวคุณครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราอยากจะคุยกันถึงภาพรวมก่อนนะคะท่านค่ะว่า
ครับ
ครับ
พลังงานไฮโดรเจนคืออะไรมีความสำคัญยังไงเราควรที่จะต่อยอดพัฒนายังไงได้บ้างไฮโดรเจนเนี่ยพลังงานไฮโดรเจนคืออะไรคะ
ขอบคุณครับท่านพิธีกรทั้งสองท่านนะฮะคุณมิวและคุณก๊อฟครับ
ค่ะ
ก็กลับเรียนทุกท่านว่าจริงๆแล้วพลังงานไฮโดรเจนเนี่ยเป็นพลังงานรูปแบบใหม่
ครับ
ที่เป็นการนำก๊าซไฮโดรเจนมาใช้ให้เป็นเชื้อเพลิงด้านพลังงาน ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยก็มีการใช้พลังงานคือฟอสซิลหรือน้ำมัน
ค่ะ
เป็นพวกดีเซลบ้างเบนซินบ้างแล้วก็มีการใช้ก๊าซเข้ามาบ้าง ซึ่งตรงนี้เป็นการนำเข้าเชื้อเพลิงพลังงาน และอนาคตเนี่ยถ้าประเทศไทยเราสามารถผลิตพลังงานได้เอง โดยเป็นพลังงานสะอาดนั่นคือพลังงานไฮโดรเจนก็เชื่อว่าจะเป็นพลังงานที่สามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยได้ในอนาคตครับ
อ
อืมถ้าหากว่าเราพัฒนาเรื่องนี้นะครับจริงจังเนี่ยจะช่วยสร้างความมั่นคงทางพลังงานแล้วก็เพิ่มศักยภาพการแข่งขันของประเทศเราได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ืม
ก็กลับเรียนอย่างนี้ครับว่าพลังงานไฮโดรเจนเนี่ยเป็นพลังงานใหม่ที่ทั่วโลกให้การสนใจนะครับเนื่องจากว่าเป็นการนำพลังงานไฮโดรเจนเนี่ยมาแยกจากน้ำ โดยใช้เครื่องสกัดนะฮะพอแยกเสร็จปุ๊บก็สามารถที่นำไปใช้เป็นพลังงานที่เรียกว่าสะอาดหรือ Green Energy และหลายประเทศทั่วโลกเดี๋ยวนี้ก็มีการที่จะ ที่จะ ดำเนินเพื่อแก้ปัญหาในเรื่องสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องการใช้พลังงานที่จะเป็นพลังงานทดแทนครับในปัจจุบันนี้ครับ
อืม
อืมค่ะถ้าเราจะมองในมุมเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ครับ
พลังงานไฮโดรเจนมีข้อดียังไงบ้างคะ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าพลังงานไฮโดรเจนเนี่ยเป็นพลังงานสะอาด ที่ไม่ก่อให้เกิดมลพิษเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเผาไหม้
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งประเทศไทยณวันนี้เนี่ย
ครับ
เรียกว่าเป็นเป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญเลย ก็คือเรื่องการแก้ปัญหาเรื่อง
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าทางประเทศไทยเราเนี่ยให้ความสำคัญในการแก้ปัญหาเรื่องนี้เนี่ย ประเทศเราเนี่ยจะสามารถแก้ปัญหาในเรื่องเชื้อเพลิง แล้วก็เรื่อง การแก้ปัญหาเรื่องฝุ่น สองจุดห้า
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะก้าวไปสู่เรื่องเป็น Net Zero นะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้จะเป็น ทางเลือกใหม่ของประเทศไทยเลยครับ
ค่ะ
อืม อย่างนี้ถือว่าเขามีส่วนเกี่ยวพันกับคุณภาพชีวิตของคนในสังคมไหมฮะ
อืม
เอ่ออยากให้ลองนึกภาพดูนะฮะว่าเราไปไหนนี่อากาศก็สะอาด
ค่ะ
รถเราก็ไม่ต้องมีการใช้เชื้อเพลิงนะฮะเพราะว่าพลังงานไฮโดรเจนเนี่ยสิ่งที่มันออกมาเวลาใช้เป็นพลังงานแล้วนี่สิ่งที่ออกมาก็คือละอองไอน้ำเท่านั้น
ครับ
ไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเลย จะเห็นได้ว่าประเทศเราเนี่ยเราไปไหนก็จะมีความรู้สึกสะอาดขึ้นปลอดภัยขึ้น
ค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเรื่องปลอดมลภาวะหรือมลพิษนะครับ
อืมน่าสนใจมากๆเลยนะคะ
ครับ
อืม
ครับ
ดังนั้นณเวลานี้อะค่ะถ้าจะมองในมุมเรื่องของการพัฒนาพลังงานไฮโดรเจนในประเทศไทย
ครับ
ของเราเนี่ยอยู่ในระดับไหนแล้วอะคะ
เอ่อต้องเรียนว่าทางประเทศไทยเนี่ยได้มีการเตรียม ในเรื่องดังกล่าวนี้มาพอสมควรแล้วนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาในเรื่องการที่จะแยกน้ำ ให้เป็นไฮโดรเจนเพื่อมาใช้เป็นเชื้อเพลิงและมาจัดเก็บ
ครับ
รวมถึงการที่เรามีการ research ใช้เครื่อง Aggregator ตัวนี้ในการที่ทำให้แยกน้ำออกมาจากมวลมวลน้ำได้
ค่ะ อืม
รวมถึงปัจจุบันนี้มีการเตรียมเรื่องการสร้างสถานีเชื้อเพลิงที่จะเติมพลังงานไฮโดรเจนละตอนนี้
อ๋อ ฮะ
ครับอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ประเทศไทยเรามีการเตรียมเรื่องนี้แล้ว
ครับ
รวมถึง แผน พี ดี พี พลังงานก็มีการพูดถึงเรื่องดังกล่าวนี้แล้วครับ
อ
ก็ต้องผลักดันไปเรื่อยๆ
ืม
ใช่ครับตรงนี้ก็เรียนว่าอาจจะยังเป็นเรื่องใหม่ของพี่น้องประชาชนแต่เชื่อว่าในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ย
ครับ
พลังงานสะอาดหรือพลังงานไฮโดรเจนหรือ Green Energy เนี่ยถ้าเรามีการเตรียมการที่ดี เราสามารถที่จะเป็นผู้นำของเศรษฐกิจในเรื่องดังกล่าวได้
ค่ะ
อืม
เพราะว่าประโยชน์ที่ได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขนส่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องการผลิตเรื่องการจัดเก็บตัวนี้เราสามารถที่จะทำให้เป็นพลังงานใหม่ของประเทศไทย สามารถแข่งขันกับตลาดโลกได้เลยครับ
อืมค่ะอย่างที่ท่านบอกว่าเรื่องพลังงานไฮโดรเจนอาจจะเป็นเรื่องใหม่ณปัจจุบันนี้ท่านอยากจะฝากบอกอะไรกับประชาชนคนไทยหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ตระหนักและเห็นความสำคัญกันบ้างไหมคะ
ครับ ครับ สิ่งที่ทางคณะกรรมาธิการด้านพลังงานวุฒิสภาเนี่ย แล้วก็โดยตัวผมในฐานะที่เป็นประธานอนุกรรมาธิการด้านพลังงานไฮโดรเจนเลยเนี่ย เราก็อยากจะเรียนกับพี่น้องประชาชนว่าเรื่องดังกล่าวนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องไกลตัวนะครับ
ค่ะ
อนาคตอันใกล้ไม่เกิน สิบปีนี้ผมเชื่อว่าพลังงานไฮโดรเจนเนี่ยจะเข้าไปอยู่
ค่ะ
เอ่อในเรื่องการการผลิตการใช้งานรวมถึงเข้าไปถึงครัวเรือนของพี่น้องประชาชนเลยครับ
อ๋อครับ
อื
ครับ
ครับ
ม
คนไทยจะให้ความร่วมมือในการพัฒนาตรงนี้ได้ยังไงบ้างฮะ
สิ่งสำคัญที่เราเราจะต้องต้องเอ่อให้พี่น้องประชาชนหรือประชาชนนะฮะ เอ่อได้เข้าใจในเรื่องความปลอดภัยของเรื่องการใช้พลังงานนี้ก่อน แล้วก็โอกาสที่เราอยากจะให้ทางรัฐบาล
ครับ
นะฮะได้มีการเตรียมในการรองรับแผน พี ดี พี ในการพัฒนาประเทศเนี่ยถ้าเรามีการเตรียมตัวที่ดี แล้วภาคเอกชนมีการที่เอ่อเข้ามานำใช้เพื่อให้เกิดเอ่อเรียกว่า
ค่ะ
demand of supply มากขึ้น
ครับ
เชื่อว่าไอ้ตัวนี้พลังงานไฮโดรเจนจะเป็นพลังงานทางเลือก เพื่อนำไปสู่พลังงานสะอาดของประเทศไทยในอนาคตอย่างแน่นอนครับ
อืม
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคือเขาเอาไปใช้ในเรื่องของอุตสาหกรรมก็ได้
ได้เลยครับ
ใช่ไหมฮะใช้ในเรื่องของเอ่อการดูแลตัวเองอะไรยังไงก็ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ คือไฮโดรเจนเนี่ยสามารถที่นำไปใช้ร่วมกับพลังงานทางเลือก หรือพลังงานทดแทนอื่นๆได้ด้วย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพลังงานลม
ครับ
พลังงานแสงอาทิตย์
อืม
พลังงานก๊าซหรืออะไรก็แล้วแต่นี่ฮะสามารถที่จะเอาไฮโดรเจนเนี่ยเข้าไปขับเคลื่อนเป็นส่วนหนึ่งของพลังงานสะอาดได้ครับ
ครับ จริงๆเขาประโยชน์เยอะนะ
อืม ใช่ค่ะ มีประโยชน์
ใช่
อืม
มาก แล้วก็อยากจะให้คนได้ตระหนักถึงเรื่อง
ครับ ครับ
ใช่
นี้นะคะและทราบมาว่ากำลังจะมีการจัดงานสัมมนาที่น่าสนใจด้วยนะคะ
ครับ
เพราะว่าทาง
อืม
ใช่ครับ
คณะกรรมาธิการการพลังงานวุฒิสภาได้ตระหนักถึงความสำคัญ แล้วก็ได้ผลักดันเรื่องของพลังงานไฮโดรเจน
ครับ
เข้าสู่ระบบพลังงานของประเทศนะคะ จะมีงานสัมมนาหัวข้อเรื่องไฮโดรเจน โอกาสทางเศรษฐกิจและความอยู่รอดของประเทศไทย จะมีการจัดงานวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะคะ เป็นเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างภาครัฐ รัฐวิสาหกิจและภาคเอกชน ขอค้างเอาไว้แค่นี้ เกริ่นเอาไว้ก่อนค่ะท่านค่ะเพราะว่าช่วงหน้าเราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับงานสัมมนาที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะคะ
ขอบคุณครับ
ครับ
อ่า เราพักกันก่อนครู่เดียวค่ะ
ขอบคุณครับ